โอ้โห
โอ้
จับได้ค่ะพี่
ครับ
เลย
นี่โอ้เวลาชิมก็นี่เลยพี่น้องดู
โยโย
โอโย
โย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 
โอโลให้เต็มห้าดาวครับนะสำหรับเมนูความสดของวัตถุดิบในการนำเสนอที่นี่ครับขอบคุณนะครับน้ำจิ้มอร่อยมากครับร้านนี้
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยใส่ถั่วไหมครับ
ไม่ใส่ค่ะ
ใส่ นมสดไหมครับ
ไม่ใส่ค่ะพี่มะนาวลูกคั้นสดๆเลยค่ะ
โอ้โห บ้านผมก็มะนาวเยอะแล้วแต่ไม่เหมือนอย่างเงี้ย
ค่ะ
น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่นครับพี่น้องสวัสดีผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะพามาชิมมีคนแนะนำมาให้ลุงเด่นมาชิมดู หมึกเมาคลื่นหมึกยังเมาแล้วคนจะไม่เหลือเหรอ ตอนเย็นๆบรรยากาศดีมากครับเรามาที่ พัทยาแต่ว่าอยู่โซนไหนไม่แน่ใจนะใครมาเดี๋ยวผมดูผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนะครับหัวผมนี่เลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมปักหมุดให้ใต้คลิปครับใครตามมาดูนะเป็นที่นี่เมนูแบบเป็นๆสดๆแบบซาซิมิแบบจัดเต็มมากนะเราสั่งไปแล้วเมื่อกี้นี่ หมึกสายน้ำมันงา แบบว่าเขาสับสับมานี่มันน้ำ หมึกนี่แบบเป็นตัวดิ้นอย่างนี้เลยแบบเน้นความสดของร้านนี้ยำปูม้าก็แบบเป็นๆนะมี โอ้มีหลายหลายเมนูเดี๋ยวตามมาดูบรรยากาศข้างในครับพี่น้องนะตามมาดู ที่ร้านหน้าร้านนี่เขาก็โชว์แบบความสดให้เลยนะ นะ นี่ หมึกสายครับพี่น้อง มีคนว่ามาพัทยาลองมาชิมดูนี่โชว์กันอย่างนี้เลย นี่เลย นี่ไอตัวที่เราสั่งไป เขาบอกตัวนี้เป็น signature
ตัวนี้แหละ
เออนั่นแหละเดี๋ยวเธอได้ชิมสวัสดีผู้จัดการส่วนตัวอย่างเป็นทางการนะครับ
สวัสดีเอฟ ซี ค่ะวันนี้ไม่ได้แต่งตัวเลยนะ
อ่าผู้จัดการก็ยังลำล่ออยู่ครับนะเดี๋ยวพามาดูอ่ะ
นี่นี่พี่
เดี๋ยว
ตักตัก
เอาเอาตักตรงนี้เลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ อ๋อเป็นเป็นอย่างนี้เลยนะ สดขนาดไหนนะพี่น้องก็คือเอาในอย่างในตู้เลย นี่ อ่า โอ้ที่มันอยู่ในกระดองเลยนะ
จะเอาตัวใหญ่ให้เลยค่ะพี่
จ้า
โอเค
เจ้าของร้านมาบริการเอง ร้านอยู่ตรงไหนนะครับของพัทยาดิ
พัทยากลางสายสามค่ะ
พัทยากลาง
มีสองสาขาใช่ค่ะพี่
อ๋อครับ เมื่อกี้เดี๋ยวผมปักหมุดให้นี่โอ้
อ่า
โอ้โห
โห
จับได้ค่ะพี่
ครับ
เลย
นี่โอ้มันไม่กัดนะ
กัดค่ะ
กัด
กัดโอ้ย
อ๋อจับจับได้แต่มันกัด
ใช่ค่ะแล้วปากเขาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่เขาเรียกว่าหมึกโวยวายเนาะ
ใช่
นะเดี๋ยวจะโวยวายบนซาซิมิเราอืม
อ่า <laughs> ใช่ค่ะพี่เป็นหมึกสายน้ำมันงาดูดค่ะดูด
โอ้ยดูมันดูคนดูดูดู
ร้านมันเปิดเปิดกี่โมงครับ
แต่ตั้งแต่เที่ยงวันปิดเที่ยงคืนค่ะพี่
เปิดเที่ยงวันยันเที่ยงคืน
ใช่ใช่
โอ้
อันนี้เป็นสาขาหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นสาขาใหญ่จะอยู่ที่หาดกระทิงลายค่ะพี่
อ๋อทานนะ
ตรงนั้นหาดกระทิงลายค่ะติดชายหาดเลยใช่
หาดกระทิงลายเอาครับครับ
ตรงนั้นก็จะเป็นร้านใหญ่กว่า
ดูดูดู
ครับ
ค่ะพี่
อ่ะดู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 มันเล่น
ตรงนี้ พวกคุณลองจับได้ไหมเนี่ยพี่น้อง
ดูจุ๊บจุ๊บเลยนะเธอ
ต้องจับตรงตัวใช่ค่ะ
ดูจุ๊บจุ๊บเลยนะเธอ
เพราะพอไปราดน้ำมันงาเขาก็จะดิ้นดิ้น
ว่า
เดี๋ยวราดน้ำมันงาเอาสามตัวนะครับผม
<laughs> ได้
ครับนี่โชว์กันแบบจ่าๆอย่างนี้เลย
อันนี้เป็นหอยอะไร
หอยมะละ
อืม
หอยมะละ
อ๋อที่พี่ที่พี่เคบอกว่าอร่อยอร่อย
อ่าอืม
นู่นอ่ะของเยอะกว่าพี่
ครับ
ที่เดินเป็นตลาดเลยอ่ะ
โอ้ สาขาสองแต่ว่าเยอะกว่าสาขาหนึ่ง
ใช่ค่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยเขาร้านร้านร้านมันรองรับลูกค้าได้น้อย
ครับครับ แต่ผม search มาก็เจอร้านนี้นะผมก็มากับ Google ครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ใต้คลิปพี่น้องนะใครมาพัทยา
ค่ะพี่
อยาก เกี่ยวกับอะไรที่มันสดๆอ่ะ นะบางทีเรา
สดจากทะเลค่ะพี่
จ่านี่สดของจริงเลยเนาะ
ลงใหม่ทุกวันค่ะ
ครับ
เลี้ยงมาเป็นฟาร์มอ่ะร้านใหญ่เขาเลยเนี่ย
โอ้ โหโหนี่แบบสดๆมากพี่น้องดู นี่เลย เดี๋ยวไฮไลท์จะตอนที่เขาราดน้ำมันงาลงไปนะครับพี่น้องอันนี้แหละผมตามมาเลย
อันนี้พี่ร้านที่
ครับของคุณมาดูพี่น้องนี่สั่งหมึกน้ำดำแล้วก็ยำหอยนางรม
โอ้โห
นี่ก็คือ
จุกจุกยักยักเลย
ให้น้องให้
หมึกสายน้ำมันงาค่ะพี่
จะราดราดได้เลยนะครับ
ร้านได้เลยนะคะ
เวลาชิมก็นี่เลยพี่น้องดู โอโย
โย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 
โอโล อื
ว้ายได้เรื่องเลย
ม
นี่แหละค่ะพี่
โอ
ความอ้ร่อยมันได้อยู่ตรงนี้แหละค่ะ
จ้ะ
ตรงนี้เลยเหรอ
ก็คืออืม อ่ะ
สดๆค่ะพี่
อ้าวใครจะชิมคนแรก
ขอบคุณเลย
คุณชิมดู
ขอบคุณเลยครับ
อ่ะ ให้ ให้ผู้จัดการใหญ่เราชิมดูก่อนอ่ะ
นั่นแหละเขาบอกว่าอร่อยอยู่ตรงนี้แหละ
เออมันอร่อยจนตรงตรงนี้แหละ <laughs> เอา
เอาตัวใหม่ก็ได้ลูกเอาตัวใหม่มันลื่นละเอาใหม่เลยเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ มันลื่นมันลื่นมันลื่นนี่
เออโอ้อะไรลูกดึงเลย
ก็คือ หมึกหมึกน้ำมันงาครับพี่น้อง
มันเกาะกันไงคุณ
มันยังเกาะกันอยู่
เออ
โอ้ใหญ่ไป กินไม่ได้หรอกอย่างงั้นแหละ แล้วเขาก็จิ้มมีมีอะไรอ๋อจิ้มกับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มค่ะพี่
โอ้
ซีฟู้ด
อืม
เนี่ย
มะนาวลูกนะคะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็โชยุวาซาบิ
อ่ะชิมชิมชิม
โอ้น้ำจิ้ม
ชิมเลย
นะคะ
มีมีวาซาบิเอา
ลูกจิ้ม
น้ำจิ้มจิ้มเลยค่ะ
จิ้มเลย
จิ้มอันนี้ก็ได้จิ้มดำดำเออจิ้มปลา
เอาเราจิ้มเปล่าๆดู
มันยุบยับยุบยับในปากไหม
มันดูดด้วย
มันดูด้วยนะนี่ดู น้ำลายน้ำลายแตกครับพี่น้อง
มันดูดด้วยค่ะเป็นยังไง
แล้วมาดูเมนูต่อไปนี่คือ หมึกน้ำดำ
อร่อยไหม
เนี่ย แล้วก็ยำหอยนางรมแล้วเราก็มีสั่งไปสี่เมนูเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวโรงเรียนขอไปชิมหน่อยวันนี้เรามีพระเอกรับเชิญครับพี่น้องมันต้องแบบ ยังดิ้นจริงนะดูดิเอาตะเกียบลงไปเนี่ยมันดูตะเกียบครับคือไม่ต้องคีบนะ ใต้เนี่ยขอชิมแบบ ราดน้ำมันงาเฉยๆ อืม
อ่า
อืมอืมอืม อืม อืม ดู อืมสดมาก ใช้ได้ครับอืมเรื่องความสดนี่ การันตีให้ อืม ดู อืม อืม โคตรอร่อยเลยไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลีนะ ไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลีก็ชิมได้เดี๋ยวลองชิมดูกับวาซาบิดูนี่ จิ้มวาซาบิหน่อยเอาน้ำจิ้มตรงนี้ราดหน่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดราดนิดนึง แล้วก็ นี่เลย นี่เอาอย่างนี้ เมื่อกี้มันพยายามหลบหนีมากนะจิ้มกับ วาซาบิหน่อยนึงพี่น้อง โว้ สดสะเดวแห้วหอมจริงเลยครับพี่น้อง มาพัทยารอบนี้ เอาแล้วนะวาซาบินะ อือหือ หวานมาก
โคตรอร่อย
หืม
อร่อยมากเลยครับ
โคตรอร่อย วาซาบิทำงาน
อย่าจิ้มเยอะเหมือนผม อร่อยจริง อืม นุ่ม เด้งดึง อืม
มันดิ้นในปากด้วย
มันดิ้นในปากแล้วมันก็ มันดิ้นในปากแล้วมันก็จะ มันดูด
อันนี้เมนูอะไรครับ
สดอย่างนี้ นี่ยำปูม้าครับ คือเมนูที่นี่คือยำปูม้าก็คือต้องปูม้าเป็นๆจริงนะต้องแบบปูม้าที่แบบ
ยัง
ยังยังเอาตัวเป็นเอาตัวเป็นทำเลย
ดักดัก
อันนี้ปกคุณเป็นคนสั่ง ปกคุณเป็นคนสั่งครับโอ้อร่อยครับอันนี้ติดใจอันนี้อันนี้ นี่ เดี๋ยววันหลังเราเราไปเช่าเรือเรามีเรือขึ้นเรือนะ ได้หมึกมาลองเอาน้ำมันงากับเอ่ออันนี้แหละไปนี่เลย เดี๋ยววาซาบิขอพักก่อนนะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับน้ำเขาการันตีว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำมะนาวแท้ อืม
มีไข่ด้วย
อืม พอไปเจอกับ อืม เคี้ยวแล้วไม่อยากจะลืมลงไปครับ มันดูลิ้น อืม อืม
เป็นไงครับ
มาทะเลก็ต้องเดี๋ยวตอนเย็นนี้เราจะทำอยู่นะ เรามาชิมต้นตำรับของเขาดูว่าเขาทำยังไงครับเป็น หมึกกระตอยต้มน้ำดำ กินแล้วต้องปากดำ
ฟันดำด้วย
น้ำดำนี่มาจากหมึกของหมึกกระตอยถ้าเป็นหมึกสดๆ ไปถึงบ้านเรานี่จะกินไม่ได้เลยนะเพราะว่า มันไปหลายวันเนาะอันนี้คือต้องแบบสดๆจากทะเลครับชิมดูครับ อืม นี่กินคั่วกระทะ เค็มๆ มันๆอืมอร่อย ใช่ได้อืม ชิมดูน้ำนี่
เอาช้อนตักก็ได้
ชิมดูน้ำผัดมันก่อน จะได้ก๊อปปี้เป็นไงว่าทำแบบไหน มาดูนี่ ยำหอยนางรม เรื่องของความสดต้องไว้ใจร้านนี้ครับ อืม น้ำยำใส่ในเขาเรียกอะไรหอยนางรมแบบฉ่ำมากนะน้ำพริกเผานี่เข้มข้นมากชิมดูครับ อืม เข้มข้น ความสดของหอยนางรมนี่คือหวานมาก อืม
ของคุณกินไม่พูดเลยอ่ะเป็นยังไง อร่อยไหม
อร่อยจนไม่พูดเลยอะ
อร่อยจนหยุดอร่อยจนหยุดลืมพูด เออนี่อร่อยนะ อันนี้อันนี้ใช้ได้ อันนี้ชอบมาก ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็ยังหวานเลย อืมเนาะ ไม่เรื่อง อืม น้ำมันงากับหมึกสดนี่เข้ากันดีมากนี่ยังดิ้นอยู่เลย อืมอืม
ไม่ต้องคีบเลย
ไม่ต้องคีบครับเอาตะเกียบลงไปอย่างนี้นะ อ่า ความสดมันต้องเป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง คิดถึงทีมงานนะคิดถึง
ละเล่ละเล่
นเล่ เสียวัดช่างขวัญอืม อืม เดี๋ยวนเล่ก็มาทะเลนะวันวันวันสองวันนเล่ก็มาขึ้นบ้านใหม่ที่ รังสิตคลองคลองเจ็ดมั้ง เนาะว้าว อืม อร่อยมากแซ่บเลย พี่น้องรวมน้ำเมนูนี้น่าสั่งครับคนที่ชอบซาซิมิ เรื่องของความสดครับหนวดหมึกนี่แบบว่ากำลังกรอบติดนี่เลยนี่ไหม นี่ เด็ดๆมากน้ำจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาน้ำจิ้มซีฟู้ดเขานี่แบบ นี่แจ่มเลยนะครับ ช่ำๆนะ เพราะคุณจะชอบกินซาซิมิ ช่วยกันชิมดูน้ำจิ้มอร่อยมากเธอ ยำก็อร่อย
ขอชิมหน่อยนะ
กรอบเด้ง เด้งสู้ลิ้นมากเลย
อืม
เป็นยังไง
อืม อืม
สดนะ
อร่อย
ครับกับข้าวเขามีหลากหลายเมนูมากนะนี่เราสั่งมาแค่นิดหน่อย
โอ้
เพราะว่าละนี่นี่นี่พอเราไปก็ไม่ต้องจิบอย่างนี้เลยเธอกินเลย เออ
อ๋อ ดูให้ดัง
ดู ดู
อืม <laughs> ดู
นะฮะเป็นยังไงล่ะเป็นยังไง
อืม เลิศมาก
ความสดก็ต้องอยู่นี่แหละ
อืม
อาหารทะเลซีฟู้ดพวกนี้ต้องมีความสดอย่างเงี้ยเนาะ
มันเข้ากันกับน้ำมันงาเลย
นะเข้ากันกับน้ำมันงาดีนะ
เนาะ เดี๋ยวหนูจะทำอย่างนี้
เออถ้าเธอเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดหน่อย ใช้ได้
มานะคะ เอฟ ซี เด้อใครไม่ใครอยากมาชิมแบบก็ search มาตามลุงเด่นเลยนะคะ
ครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ใต้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนะครับพี่น้อง
อืม โอ้ดูดดูดลิ้น
ดูดูลิ้น สุดติ่งครับพี่น้อง
อืม
ยังไม่พอเธอลองกินนี่ดู
นี่นะคะ
คือเป็นอาหารชาวเลของคนเมื่อก่อนนี่มีแต่ชาวเลที่เขานิยมทานอย่างนี้มากนะ นะครับก็คือ เนี่ย จริงๆเราต้องใช้ช้อนตักมันจะได้แบบกินน้ำจิ้มมันด้วยแต่อย่างนั้นก็ได้เอาเลย
พอดีคำเนาะโอ้
ระวังนะเออ เอาแล้วเห็นไหม เราไม่เอาปากมันเข้าก่อน อืม
อืม
เป็นยังไง
อืมอร่อย
เดี๋ยวเราจะกลับไปต้มเราก็ต้องซื้อมาเมื่อเช้าเหมือนกัน
มีกลิ่นหอม แล้วน้ำหมึกหวานมาก
อืมมือมือหวานนี่เนี่ย
ไม่ใช่หวานของน้ำตาลหนักไปเลย
เขาไม่ได้ใส่น้ำตาลมันก็เป็นหวานของหมึกเองแหละ เนี่ย น้ำซุปเขา กินได้เลยเหรออ่ะ จริงๆเมื่อก่อนมันเป็นอาหารของคนชาวเลจริงๆนะที่เขาแบบไปหาหาหมึกมาแล้วเขาก็
อืมกินข้าวสวยอร่อยมากเลย
ใช่ไหมแต่เราไม่สั่งข้าวนะ ชิมยำไหม หอยนางรมไหม
ไปน้ำร้อนนะ
หอยนางรมนี่แบบ พอคุณชอบเลยอะไรเงี้ย
ขอบคุณจิตใจ
เมื่อวานไปรีวิว ไอ้
ตัวใหญ่ๆเนี่ยเนาะ
หอยจ้อ ปูจ้อนี่ช่ำๆ
ใส่นี่หน่อย
ครับเนี่ย ตอนเย็นๆนะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปแคมป์กันต่อครับคืนนี้
น้ำมีฟองสักหน่อยนะลุงเด่นเนาะ
เออใช่แต่เธอต้องหยุดไปก่อน
ต้องหยุดยาวเลย
อาย เออหยุดยาวเลย
อืม
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
อืม รสชาติของเขาเข้มข้นมาก
ครับก็คือน้ำยำในการทำหอยนางรมนี่คือว่าจัดเต็มจริง
อืม
อืม
แล้วก็หอยเขาสดมาก
ครับถือสรุปว่าอร่อยทุกเมนูนะ
อร่อยค่ะ
จ้า
อันนี้การันตีแล้วก็ให้เต็มเลย
อ่า
รสชาติเนี่ยเดี๋ยวขอชิมนิดหน่อย
ครับนี่คือยำปูม้าแบบ
อืม
อืม
เขาทำจัดจ้านดีเนาะอาหาร
ครับ
เรื่องของเขา
ยำซีฟู้ดแบบเรียกปูม้ายังดิ้นอยู่เลยอะฮะฮะฮะ คือเนี้ยต้องเป็นอย่างนี้นะดูนะ ปูเนี่ย สดขนาดไหนพี่น้องดูตีนปูม้ายังชักกระตุกอยู่เลยอ่ะก็คือ เน้นวัตถุดิบที่ความสดครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปจับมันนะ ปูม้ายัง ปูม้ายังดิ้นอยู่เลยโอ้ไม่ธรรมดาครับ เรื่องของความสดไว้ใจที่นี่ได้ อ่า ปลาหมึกเอ่อหมึกนี้ฉนวนราคาตัวละ สามตัวสี่ร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกไม่บอกราคานะสามตัวนี้สี่ร้อยบาทนะครับหมึกอันนี้สองร้อยยี่สิบบาท
ทานตัวเดียวร้อยห้า
ยำนี้ก็สองร้อยยี่สิบมั้งอันนั้นก็ร้อยหกสิบเก้าบาท
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อุ้ยดูอย่างนี้ดูอย่างนี้ฉันไม่กล้ากินเนี่ยเหมือนหนอนเลยอ่ะเหมือนหนอนกำลังจะไปกินใบไม้อ่ะ มัน
ไม่กล้ากินเดี๋ยวลุงเด่นกับปองคุณจัดการให้นะ อ่ะก็ชิมกันไปครับพี่น้อง ตอน
ตอนอย่าง
ตอนเย็นๆของเราบรรยากาศดีๆต้องจัดเมนูแบบนี้ แซ่บครับถูกใจแน่นอน
ต้องอย่างนี้ เอฟ ซี นี่
เออ
กับน้ำจิ้มราด
เดี๋ยวเอาวาซาบิใส่นิดนึงก็ได้นะ จะจะใช่เลย
นี่เหรอ
เออ อย่าใส่เยอะแรงมาก ราดไป ครับคนญี่ปุ่นเกาหลีเขามาเขา ต้อง
ค่ะ เอฟ ซี ค่ะอาปากเออ
เออ
อืม โอ้วาซาบิแรงนะ
วาซาบิใช้ได้ อ่า ก็ขอตัวนั่งกินกันก่อนนะครับพี่น้องมาชิมกันได้หลากหลายเมนูมากนะมีแบบเป็นๆสดๆจัดเต็มครับวันนี้
แล้ว
คุ้มค่ากับการเดินทางมาพันกว่าโล จากเชียงรายสู่ภาคตะวันออกครับ ก็อร่อยมาก มาก็ลองมาแวะชิมดูได้นะครับพี่น้อง หมึกน้ำดำหมึกติดฟัน ดูดฟันมาก เดี๋ยวขอดูเมนูหน่อยเถอะนอกจากจะมี มีเมนูอะไรบ้าง เผื่อเพื่อนสนใจมาเนี่ย อืม เอาอะไรเมนูนั้น อืม เมนูหลากหลายมากต้มยำปลาทู
เออ
แกงส้มไข่ปลาริวกิว หอยตลับผัดชา
อันนี้ก็น่าทานเนี่ย
ครับยำสามไข่ เอ็นหอยจอบทอดกระเทียมครับยำหอยนางรมหมึกไข่ทอดกระเทียมกุ้งดองแซลมอนดอง ฮะซาซิมิ เพียบเลย หมึกหอม แซลมอนนี่เราสั่งเมนูนี้ มี อุอุนิอุนิเมืองไทยก็คือหอยเม่น
อันนี้ก็น่าทานไปเผา
ครับหมึกช็อตก็มีพี่น้อง
ดูอีกหน้าหนึ่งไหม
เสือกุ้งมังกรมีนะ
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแบบเผ็ดค่ะพี่
อืม
โอ
อ่ามะนาว้ลูกค่ะ ลองชิม
อืมมะนาวลูกอืมอ่า
อันนี้ก็เป็นพวกยำยำ
เมนูหลากหลาย ยำ
อันนี้ก็จะเป็นพวก เมนูดองซีอิ๊ว
ดองซีอิ๊ว ครับ
โอ้
อ่ะพี่จะขอชิมนิดหน่อย ลองขอมาเสริมให้หน่อยใครแบบชอบเผ็ด นะ น้ำจิ้ม
เอาอีกไหมล่ะ
มะนาวหนึ่งลูก
จะเอาอีกไหม
แต่แต่น้ำจิ้มเขาแบบมาตรฐานจริงนะน้ำจิ้มใช้ได้ครับ เนี่ยใส่น้ำจิ้มไปยังดิ้นอยู่เลยพี่น้องเห็นไหม ใส่น้ำจิ้มลงไปมันยังขยึกอยู่เลยนะ เราเบรกยังไงเนี่ยเบรก แนะนำสำหรับสาย ซีฟู้ดใครที่ชอบกินแบบซีฟู้ดนะลองแบบสดๆลอง แล้วร้านเขาก็ที่จอดรถมีที่จอดรถเยอะ
ได้
ริมข้างทางอะไรอย่างเงี้ยครับรสชาติดีลองชิมดูน้ำจิ้มแบบเผ็ดๆ
น้องพกรับ
อืมอืม เดี๋ยวเขาเรียกขอยังอื่นไม่ห่อขอห่อน้ำจิ้มนะ
ขอที่
อืมก๊อปปี้ไม่เป็นอย่างเงี้ย
อร่อยเลยเหรอ
คำว่ากินซีฟู้ดมันต้องแบบมะนาวแท้แบบนี้ ถ้าคือรสชาติน้ำจิ้มคือแบบเหมือนเชฟทำครับ ผมบอกเลยว่าน้ำจิ้มนี่ อร่อยสุด คือผมต้องการก๊อปปี้อย่างนี้จริงๆน้ำจิ้มเขานี่แบบ
อ๋อที่มีอยู่
เนี่ยน้ำจิ้มแบบ บอกไม่ถูกอ่ะเหมือนจะใส่ถั่วก็ไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นเปรี้ยวแบบซีฟู้ดแล้วก็ใช้มะนาวแท้ครับตัวนี้ตัวใหม่เขาบอกเผ็ดมากตัวนี้ก็อร่อยมาก ต้องให้เจ๊จิ๋วมาก๊อปปี้ดู กินเราเสร็จอยากอยากก๊อปปี้ เผื่อกลับไปเชียงรายแล้วอยากกินน้ำจิ้มอร่อยมากครับ ขอรีวิวน้ำจิ้มก่อนหน่อยได้ไหมเนี่ย ถ้าเธอได้สูตรน้ำจิ้มนี้ไปนะ พี่บอกเลยว่า เธอไปเปิดร้านซีฟู้ดแถวเชียงรายอ่ะจบเลย
อืม
ก๊อปปี้ไม่ได้หรอก เขาก็ใช้พริกชี้ฟ้าแดงนะเขาใส่นมสดหรือเปล่าเธอ เหมือนกับเหมือนกับใส่นมสดเข้าไปไหมเหมือนอะไรไม่รู้แต่เปรี้ยวแบบหอมมะนาวมากแล้วก็มันละมุนลิ้นเนี่ยมันไม่มันละมุนมันนุ่มอ่ะ มันไม่ได้ออกแบบ ปิดไม่ได้โดดไปเปรี้ยวหรือเค็มคือกินไปก็คือละมุนแล้วก็เผ็ดเปรี้ยวไปละมุนไปเลยละลายไปเลยเออน้ำจิ้มอร่อยครับร้านนี้ ไม่เชื่อลองเด็ดเรามาชิมดู นะ อ่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มแซ่บจริงแซ่บเวอร์ครับ นี่นอกจากความสดหลายอย่างครับกุ้งมังกรใครอยากกินก็คือ สดๆอย่างนี้เลยนะหอยจอบ ต้องเป็นๆครับพี่น้องหอยเม่นต้องเป็นๆอย่างนี้ งั้นปลาสั่งแล้วโอ้โหถ้าคือสั่งก็คือมาเอาสดๆแบบนี้ไปให้ลูกค้าเลยครับพี่น้อง หอยจอบ สดกว่านี้ก็ไปเอาทะเลเลยเนาะ <laughs> สดกว่านี้ก็ไปกินในทะเลเลยครับ หอยมะละ หอยมะละโอ้หมึกช็อต ก็คือ ทุกอย่างต้องเป็นครับใครสั่งก็คือเขาจะแบบเน้นอย่างเงี้ยขังไว้ตรงนี้เลยเนี่ย หมึกช็อตโอ้ นี่ หมึกตัวใหญ่มากหมึกอันนี้หมึกหอมมั้งครับ นี่ครับเป็นๆอย่างนี้เลยครับพี่น้อง นี่ดู เขียวๆโอ้วันหลังต้องมาสั่งตัวใหญ่ๆอย่างนี้ครับพี่น้องนี่คือสดๆอย่างนี้นะครับ ดูตายังเขียวนี่ครับ เนี่ยเน้นความสดจริงอันนี้อะไรครับเป็นดำๆนี่หมึกนะครับ
เขาพ่นพี่ต้องรอเปลี่ยนน้ำแล้ว
อ๋อ จ้ะ มีอะไรอีกนะพี่น้องนี่
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งมังกร
กุ้งมังกร
กุ้งเจ็ดสี
มังกรกุ้งมังกรเจ็ดสีสดๆเป็นๆอย่างนี้เลยครับพี่น้องนี่ดู
อันนี้ก็คือเป็นกุ้งมังกรธรรมดาพี่แต่เงี้ยจะเป็นเจ็ดสี
อ๋อครับ
อ่าราคามันจะแตกต่างกัน
ซาซิมิใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับ
อ๋อครับใช่
ก็คือแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยครับเพราะว่าลูกค้าซื้อไปก็สามารถเอาไป
ครับ
burn ไฟได้เอาไปย่างได้
อ่า ใครไม่อยากสดก็เอาไป burn ไฟเอาไปนี่ได้เนาะ
ใช่ ใช่ก็ผ่าครึ่ง
ครับ
burn ชีสได้
อืมครับนี่ก็เป็น ช็อตครับพี่น้อง มาร้านนี้คือแบบอยากกินสดๆก็คือมาที่นี่ก็จบไปเลยเนาะ
ใช่ครับแต่ถ้าดีๆก็ไปสาขาใหม่ก็โอเคกว่าเพราะสาขาใหม่ของมันครบกว่า
อืมต้อง
มีหลายอย่าง
ครับครับครับนะเดี๋ยวผมปักหมุดสาขานี้ให้ก่อนถ้ามามันมีเบอร์โทรอยู่ครับโทรมาถามได้เนาะ
ได้ ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ ให้เต็มห้าดาวครับนะสำหรับเมนูความสดของวัตถุดิบในการนำเสนอที่นี่ครับ หมึกต้มน้ำดำ ซาซิมิอร่อยจนแบบไม่เหลือสักชิ้นครับอร่อยจริงหมึกต้มน้ำดำครับพี่น้อง นี่ก็ครับเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะครับ แล้วนี่ก็เป็น ยำหอยนางรมครับรสชาติจัดจ้านนะครับอันนี้ก็เป็นยำปูม้าเผ็ดมากจนปองคุณแบบสะดุ้งนะ แล้วก็อีกอันที่ขาดไม่ได้เลยน้ำจิ้มที่นี่ ผมว่าอร่อยที่สุดผมก็ให้ ติดในเอ่อ อร่อยกว่าผมทำหลายเท่าอ่ะผมทำก็ว่าน้ำจิ้มแซ่บแล้วน้องฝ้ายทำก็อร่อยนะแต่ว่าน้ำจิ้มที่นี่ หาที่ติ ไม่ไม่มีครับหาที่ติไม่มีคือแบบ บอกไม่ถูกต้องลองมาชิมเองใครได้สูตรที่ไปนี่รวยแน่นอนครับสำหรับขายอาหารซีฟู้ดนี่มาเช็คบิลดูครับ เมนูราคาเมนู
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสามบาท
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสามบาทครับเอ่อ มีน้ำอัดลมเยอะเนาะกับน้ำเพราะมันเผ็ดครับก็มี หมึกผัดน้ำดำร้อยเก้าสิบเก้าครับก็ไม่แพงครับยำหอยนางรมก็ร้อยเก้าสิบเก้าครับยำปูม้าร้อยเก้าสิบเก้าครับหมึก หมึกหมึกสายนะครับน้ำมันงานี่สี่ร้อยบาทครับรวมเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสามบาท ถือว่าโอเคแซ่บครับแซ่บถูกใจ อ่า <coughs> แซ่บเผ็ดนัว บางคุณบางคนหยุดไม่ได้เลย
แต่มันเผ็ดมาก
เผ็ดมากขอบคุณนะครับน้ำจิ้มอร่อยมากครับร้านนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยใส่ถั่วไหมครับ
ไม่ใส่ค่ะ
ใส่ นมสดไหมครับ
ไม่ใส่ค่ะพี่มะนาวลูกคั้นสดๆเลยค่ะ
โอ้โห บ้านผมก็มะนาวเยอะแล้วแต่ไม่เหมือนอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาบอกว่าซีฟู้ดหากินที่ไหนก็ได้น้องเขาบอกซีฟู้ดหากินที่ไหนก็ได้แต่ว่าอยากกินน้ำจิ้มเด็ดต้องมาที่นี่
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน
หมึกเมาคลื่นพัทยาค่ะ
ครับหมึกเมาคลื่นพัทยาขอบคุณนะครับ แซ่บจริงอร่อยได้ใจมากขอบคุณครับ ใส่อะไรเข้าไป อร่อยคือคือใครอยากจะเปิดร้านอาหารนะใครอยากจะขายซีฟู้ดนะผมแนะนำว่า ต้องมากินร้านนี้ก่อนต้องมาจิ้มน้ำ ชิมน้ำจิ้มเขาก่อนถ้าเพื่อนเพื่อนได้น้ำจิ้มสูตรนี้ไป ยังไงไปขายซีฟู้ดก็รวยครับ เพราะน้ำจิ้มคือแบบ มันอร่อยกว่ายิ่งยิ่งกว่าภัตตาคารอ่ะน้ำจิ้มแบบ น้ำจิ้มเด็ดมากผมยกให้น้ำจิ้ม เป็นพยายามถามน้องเขาน้องเขาก็พยายามบอกว่ามันเป็นสูตรของทางร้าน <laughs> เฮ้ยมันเหมือนจะใส่ถั่วเขาไม่ใส่หรอกเนาะ แต่ มันเหมือนจะใส่ นมสดเข้าไปด้วยเขาก็ไม่ใส่
มันเป็นสูตรของทางร้านไง
มันมีความอูมามิแต่ไม่ใช่ใส่ผงชูรสนะกุญแจรถอ่ะ เมื่อกี้เธอมาเปิดเอาของอะไรไม่ใช่เหรอ ไปเดี๋ยวเราก็จะ คืนนี้จะไปหาลานแคมปิ้งกันครับพี่น้องจะไปนอนแคมปิ้งกัน ถ้าจะไปที่ หาด อี โอ ดี ไหม ที่สัตหีบพรุ่งนี้เช้าก็ไปเดินตลาดเช้าที่สัตหีบ ก็เปลี่ยนบรรยากาศพัทยานี่อยู่สองวันละก็จะออกจากพัทยาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยว เอฟ ซี จะเบื่อเอา นะก็ มีโอกาสลองมาชิมดูขอย้ำนะครับใครที่ อยากจะเปิดร้านซีฟู้ด ลองมาชิมน้ำจิ้มเขาดู มันเป็นน้ำจิ้มสูตรที่ ผมมองว่ามันหรูหรามันไฮโซมากมันรสชาติมันแบบ มันอธิบายไม่ถูกแต่ว่ามันเป็นรสชาติที่ใช่ อันนี้อันนี้แหละผมเคยไปกินครั้งหนึ่งน้ำจิ้มสูตรเนี้ยที่ ที่บางแสนเนี่ยมันเป็นร้านอาหารแต่โรงแรมใหญ่นะ น้องเขาคงได้ มันเป็นสูตรแบบบอกไม่ถูกอย่างเงี้ยต้องใช้มะนาวสด คือถ้าเราไปทำมันปี๊ดไป ไม่รู้บอกไม่ถูกลองมาชิมดูแล้วกันเดี๋ยวว่าผมอวยเกิน ไม่ได้อวยมากแต่อร่อยจริงนะครับพี่น้องอ่ะ ผ่านไปผ่านมามาแวะได้นะครับพี่น้อง นี่เลย หมึกเมาคลื่นซาซิมิพัทยาครับร้านเล็กๆนะเป็นเพิงแต่ว่า อ่านี่ ของสดจริง สดจริงแซ่บจริงครับ ไปละพี่น้องครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับอ่าสำหรับ อี พี นี้ลุงเด่นก็จะขอตัว เดินทางกันต่อครับ อ่า พรุ่งนี้เจอกันใหม่จะไปไหนก็ฝากติดตามนะครับ ยังอยู่แถวนี้นะ อีกวันสองวันแล้วก็ใครมีร้านดีใครมีร้านเด็ดแนะนำก็ ลงมาใต้คอมเมนต์นี่เลยครับถ้าไปแถวชลบุรีพัทยาหรือว่าย้อนกลับไปทาง จันทบุรีหรือว่าจะลงกลับไปทางอยุธยาสิงห์บุรี ก็ทักมาได้ ใครคิดถึงป๋าเคนทนอีก สักหน่อยไปแน่นอนนะครับหลังสงกรานต์เราเดินทางกันแน่นอนคือถ้ามาอีกรอบหนึ่งเราจะยิงยาวเราจะไม่แวะ ที่ไหนเลยเราก็จะยิงปื๊ดออกที่เพชรบุรีไปเลยครับออกที่สุพรรณบุรีออกนู่นไปเลย นะเราจะไม่ไม่มาเก็บ อี พี แถวนี้นะครับ อ่าสำหรับ อี พี นี้ลุงเด่นกับทีมงานขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนนะครับพี่น้องเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ แซ่บไล่